สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูใน 5 เดือนสุดท้ายของปี 2567 นี้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มจากในเดือนสิงหาคมนี้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นได้ไพ่พระแม่อุมาในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นคุณจะเป็นคนที่สามารถที่จะหารายได้ได้ด้วยตัวของตัวคุณเองมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องของการงานและโชคลาภทางด้านการเงินผลประโยชน์ตอบแทนทางด้านการเงินของคุณนั้นจะได้รับมาอย่างสมน้ำสมเนื้อจากความพยายามและจากความตั้งใจของคุณอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างในเดือนนี้เกี่ยวกับการทำมาหากินอาจจะไม่ค่อยได้ราบรื่นนักแต่ตัวคุณนั้นก็จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคทางด้านการเงินออกมาได้เป็นอย่างดีอาจจะต้องระมัดระวังรายจ่ายอยู่บ้างเกี่ยวกับในเรื่องของคนในครอบครัวหรือปัญหาผิดพลาดที่เกี่ยวกับธุรกิจการงานที่คุณอาจจะต้องเสียไปบ้างแต่ตัวคุณนั้นก็จะมีโอกาสที่จะวางแผนทางการเงินที่ดีได้คุณควรจะมีความเด็ดขาดในเดือนนี้มากพอสมควรอย่าพยายามใจอ่อนกับคนรอบข้างมากจนเกินไปเพราะอาจจะทำให้คุณนั้นเสียประโยชน์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นอยากให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นมีความเชื่อมั่นในตนเองก้าวไปในสิ่งที่ตัวเองนั้นวางเป้าหมายและตั้งใจอาจจะเริ่มจากมีอุปสรรคอยู่บ้างหรือการเงินนั้นไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการในช่วงแรกแต่ตัวคุณนั้นจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีและจะทำให้การเงินของคุณนั้นหมุนเวียนไปได้อย่างราบรื่นในเดือนนี้อย่างแน่นอนต่อไปเป็นดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูที่เกี่ยวกับด้านการเงินในช่วงของเดือนกันยายนนะครับคุณได้ไพ่เทพพระพุทธแสดงให้เห็นว่าในเดือนนี้คุณจะมีรายได้จากการเจรจาจากการเดินทางจากสิ่งที่คุณนั้นได้วางแผนเอาไว้และคุณได้ลงมือทำก็จะทำให้โอกาสทางด้านทางการเงินของคุณนั้นมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีพยายามใช้การติดต่อการเจรจาในช่วงเดือนนี้ให้ดีอาจจะทำให้คุณนั้นได้โชคได้ลาภได้การเงินจากคำพูดของคุณถือได้ว่าเป็นเดือนแห่งวาจาเป็นทรัพย์ทำให้ชาวลัคนาราศีธนูนั้นสามารถที่จะยิ้มแก้มปริกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ลงมือทำได้เป็นคนออกแรงออกหน้าในการเจรจาในการติดต่อในความสัมพันธ์ในเรื่องของการงานและการเงินในช่วงจังหวะเวลานี้จะทำให้การเงินของคุณนั้นพอกพูนได้ยิ่งขึ้นมีโอกาสที่จะได้ซื้อรถใหม่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนยานพาหนะใหม่ๆในเดือนนี้ได้เลยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้าหากว่าคุณจะเสียเงินก็ควรจะเสียเงินไปกับทรัพย์สินที่ได้มาไม่ใช่เสียเงินไปเปล่าๆจึงอยากจะบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนนี้พยายามที่จะพูดคุยให้เยอะเปิดโอกาสให้กับตัวเองเยอะๆพยายามแสดงออกให้เยอะๆคุณมีโอกาสที่จะได้เงินหรือมีโอกาสที่ได้ช่องทางทางด้านการเงินในช่วงนี้อย่างแน่นอนต่อไปเป็นในเดือนของตุลาคมของชาวลัคนาราศีธนู คุณได้ไพ่พญาครุฑกับนางกากีในเดือนนี้อยากเตือนชาวลัคนาราศีธนูว่าคุณอาจจะต้องแบกรับภาระกับปัญหาทางด้านการเงินค่อนข้างมากคุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาทางการเงินอาจจะเป็นเพราะคุณมีจะต้องรับผิดชอบกับครอบครัวกับลูกบุตรหลานบริวารแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านยังมีหลายๆเรื่องที่คุณอาจจะต้องรับผิดชอบระมัดระวังในเดือนนี้ให้ดีพออย่าไปค้ำประกันใครอย่าไปกู้หนี้ยืมสินแทนใครหรือจะไปช่วยใครมากจนเกินไปคุณมีโอกาสที่จะได้รับความเดือดร้อนจากสิ่งเหล่านี้จากสิ่งที่คุณคิดจากสิ่งที่คุณหวังดีและจากสิ่งที่คุณทำพยายามที่จะหลีกเลี่ยงไปมีปฏิสัมพันธ์หรือค้ำประกันคนอื่นให้มากเพราะมีโอกาสที่คุณนั้นจะเสียหายได้และจะต้องรับผิดชอบอย่างหนักหน่วงหากคุณไม่คิดให้ดีก่อนลงมือทำดังนั้นจึงอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูในเดือนตุลาคมนี้จริงๆว่าพยายามที่จะประคับประคองตัวเองให้ดีอยากแบกรับภาระใครมากเกินไปก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นไม่เป็นที่ก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นไม่เดือดร้อนจนเกินไปและจะทำให้คุณนั้นค่อยๆประคับประคองการเงินไปได้อย่างดีในเดือนตุลาคมนี้ต่อไปเป็นดวงชะตาโชคลาภทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในเดือนนี้คุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบบ่งบอกได้ว่าในเดือนนี้คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับรายจ่ายหยุมหยิมที่อาจจะมีปัญหาสร้างให้คุณไม่หยุดไม่หย่อนจบเรื่องนั้นก็มีเรื่องนี้จบเรื่องนี้ก็มีเรื่องนั้นการเงินของคุณนั้นในเดือนนี้ไม่ค่อยนิ่งเอามากๆเลยทีเดียวจะต้องระมัดระวังและวางแผนทางการเงินให้ดีพยายามอย่าประมาทกับสิ่งที่ตัวเองทำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือการใช้ชีวิตเพราะไม่อย่างนั้นแล้วคุณมีโอกาสที่จะเสียเงินเสียทองไปกับในหลายสิ่งหลายๆอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นระมัดระวังในเรื่องของการทำงานความเสียหายโดยที่เราไม่ได้ควบคุมดูแลพยายามกลับเข้าไปที่ดูแลบางทีคุณอาจจะเดินหน้ามากเกินไปเลยลืมดูว่าด้านหลังนั้นมันเรียบร้อยดีหรือเปล่ากลับมาอีกทีนึงก็สร้างความเดือดร้อนให้คุณอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็จะทำให้คุณนั้นหงุดหงิดรำคาญใจและจะเป็นปัญหาต่อเนื่องอย่างที่คุณนั้นคาดไม่ถึงเลยทีเดียวอีกเรื่องนึงที่อยากจะเตือนชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของรายจ่ายในเดือนนี้ก็คือในเรื่องของสุขภาพการรักษาพยาบาลก่อนหน้าที่จะถึงเดือนพฤศจิกายนนี้พยายามตรวจเช็คร่างกายให้ดีพยายามออกกำลังกายให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะไม่อย่างนั้นแล้วในเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยไปเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลของตัวคุณเองหรือกับคนในครอบครัวที่อาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยหรืออ่อนล้าได้มากเลยทีเดียวต่อไปเป็นเดือนสุดท้ายของชาวลัคนาราศีธนูในปี 2567 นี้คุณได้ไพ่พระแม่ปารวดีแสดงให้เห็นว่าในเดือนนี้คุณจะมีโชคทางด้านการเงินอย่างเห็นได้ชัดจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลเกี่ยวกับทางด้านการเงินคุณไปหยิบยืมเงินใครหรือขอสินเชื่อที่ไหนก็มีโอกาสได้รับการสนับสนุนมีโอกาสที่จะได้รับการชี้แนะเกี่ยวกับหนทางในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการเงินที่ดีในเรื่องของการเงินใหม่ๆที่อาจจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสหรือมีช่องทางที่ดีขึ้นใครก็แล้วแต่ที่ทุ่มเทในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินอย่างจริงจังมีความขยันขันแข็งรับรองได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของตัวคุณเองผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานของคุณจะโปรโมทคุณจะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่และจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะมีรายได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องอีกทั้งในช่วงเดือนนี้หากใครทำธุรกิจส่วนตัวจะได้รับคำแนะนำหรือจะได้ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยหนุนหลังให้คุณได้งานเป็นกอบเป็นกำได้โครงการใหญ่ๆมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของรางวัลจากผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ดังนั้นในช่วงเดือนนี้อยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูแบบนี้นะครับว่าคุณมีโอกาสที่ดีในช่วงสิ้นปีนี้พยายามประพฤติตัวดีคิดดีทำดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณและจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสทางด้านการเงินได้มากยิ่งขึ้นอาจจะได้รับโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูใน 5 เดือนหลังปี 2567 นี้ครับ